แต่เหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดในเมืองไทยแต่อย่างกรณีอินเดียเนี่ยรัฐบาลปิดเว็บไซต์ด้วยเหตุผลแบบนี้ครับว่าเว็บไซต์บางเว็บไซต์เนี่ยพูดว่าคนคนกลุ่มน้อยบางกลุ่มเนี่ยทำให้เกิดความความรุนแรงในอินเดียขึ้นมาแล้วเขากลัวว่ามันจะทำให้ เป็นการตอกย้ำความความความแตกต่างทางวัฒนธรรมเขาก็ปิดเรื่องพวกนี้ลงไปแต่ในประเทศไทยเนี่ยมันมันกลับตาลปัตรกันเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องการเมืองในประเทศปัจจัยเรื่องวัฒนธรรมปัจจัยเรื่องสังคมเนี่ยมันสำคัญสำคัญมากว่าจะทำให้ประวัติศาสตร์เนี่ยมันมันกลับมามีชีวิตชีวาได้ใหม่หรือเปล่าในสังคมซึ่งล้มเหลวในการออกแบบระบบการเมืองหรือเศรษฐกิจหรือวัฒนธรรมเนี่ย ประวัติศาสตร์ที่เป็นบาดแผลก็จะกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคงต้องโยงมาว่าแล้วอาจารย์มองการแก้ไขปัญหาของผู้นำรัฐบาลของรัฐบาลในยุคที่ผ่านๆมาตั้งแต่เกิดปัญหาแปดปีกว่ามายังไงคะทำไมความรุนแรงไม่ลดลงเพราะเพราะมาถูกทางจริงหรือเปล่า
โดยทิศทางแล้วผมว่า รัฐมีความระมัดระวังมากขึ้น
อืม
นะครับ ความระมัดระวังมากขึ้นเนี่ยเป็นผลของการถูกตอบโต้จากคนในพื้นที่ที่รุนแรงมากขึ้นไม่ใช่เป็นผลของการที่รัฐพยายามปรับตัวเอง
อืม
นะครับ เราอาจจะพูดได้ว่าความพยายามของรัฐในการในการปรับตัวเรื่องสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ ช่วงทศวรรษ สองห้าสองศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะครับมีความพยายามจะ ให้ผู้นำมุสลิมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม ทางการเมืองได้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าเป็นรัฐมนตรีได้นะครับ <coughs> คุณเด่นโตมีนาเนี่ยแกนนำสำคัญของ ของคนมุสลิมเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในสมัยพลเอกเปรมเป็นนายกหลังจากนั้นก็มีการทำนโยบายเรื่อง ใต้ร่มเย็นนะครับคุณสุรินทร์พิศสุวรรณก็เป็นคนมุสลิมซึ่งสามารถเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศสมัยคุณชวน วันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นรองนายกสมัยพลเอกชวลิตเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่นี้เนี่ย รัฐไทยมีความพยายามจะปรับตัวมากเหมือนกันนะครับแต่ว่า ความพยายามปรับตัวนี้เนี่ยมันมาถึงจุดเปลี่ยนผมคิดว่าเรื่องกลือเซเรื่องตากใบเนี่ยเป็นเป็นเหตุการณ์สำคัญเพราะว่า ถ้าเราดู สถิติของความรุนแรงเนี่ยในช่วงก่อนที่จะมีเหตุการณ์อย่างกลือเซตากใบเนี่ยความรุนแรงมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับมีมีมีความมีจำนวนของการปะทะกันลดลงมีจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงมีการวางอาวุธของผู้ที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงอีกฝ่ายหนึ่งด้วยอย่างนี้เนี่ยแต่พอเกิดเหตุการณ์อย่างกลือเซตากใบขึ้นเนี่ยมันทำให้สิ่งที่รัฐพยายามปรับตัวทั้งหมดมันล้มเลยแล้วผมคิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยรัฐไทยพยายามจะแก้ปัญหาความไม่พอใจของคนในพื้นที่
ค่ะ อืม
หลังกลือเซตากใบแต่ว่า ถามว่าโจทย์ใหญ่ที่จะแก้ยังไงเนี่ยมันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่นะครับแต่ว่า
อืม
มีมีความพยายามไหมเนี่ยมีแน่อย่างเช่นมีการตั้งกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งซึ่งก็รวมนักวิชาการจำนวนหนึ่งนักสันติวิธีจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
เอ็นจี
อืม
โอ จำนวนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรัฐไปทำงานให้รัฐในการออกนโยบายถึงแม้ว่านโยบายที่ออกมาจะไม่ค่อย ได้รับการปฏิบัติตามแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีกว่าไม่มีเลยนะครับแต่ว่าแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย การทำงานเหล่านี้หรือการปรับตัวเหล่านี้มันมันมันตกอยู่ใน กรอบของประวัติศาสตร์ที่ ที่เราเอาเขามาเป็นส่วนหนึ่งของเราด้วยการใช้กำลังและความรุนแรงแล้วเราไม่สามารถแก้ปัญหานี้
อืม
ให้มันตกไปได้ครับเพราะฉะนั้นต่อให้มีความพยายามแค่ไหนถ้าโจทย์ใหญ่นี้มันยังกำกับอยู่เนี่ย โอกาสที่จะแก้ได้สำเร็จเนี่ยก็ยังไม่ง่าย
โจเอ่อโจทย์ใหญ่ที่กำกับอยู่ของอาจารย์หมายถึงการใช้ความรุนแรง
ครับ
อืม
การใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอดีตตอนรวมประเทศหลังจากนั้นก็มีการใช้ความรุนแรงทุกครั้งเพื่อเพื่อกดความไม่พอใจของคนในพื้นที่เอาไว้ นะครับรัฐรัฐรัฐไทยไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการที่พอมันมีความไม่พอใจของคนในพื้นที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จะหาทางให้ให้ความไม่พอใจเนี่ยมัน มันเข้ามาอยู่ในกระบวนการทางการเมืองแบบปกติได้ยังไงเราเราไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้
อืม อืม
พูดง่ายคือเราไม่ยอมให้คนซึ่งอาจจะ
อืม
ไม่ได้ ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยมีสิทธิ์พูดได้
อืม
นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเราให้คนเหล่านี้มีสิทธิ์พูดได้เนี่ย
อืม
โอกาสที่คนเหล่านี้จะพูดด้วยความรุนแรงก็จะน้อยลง
อืมค่ะเอาละค่ะในช่วงแรกนะคะเรามาสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมมองและความเป็นมาในเชิงประวัติศาสตร์ที่ทำให้อาจจะมาสู่ความคิดความเชื่อและการกระทำของคนในพื้นที่อย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ตามมาหลายๆอย่างนะคะรวมไปถึงความไม่เข้าใจของภาครัฐกับการแก้ไขปัญหาการที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการใช้ความรุนแรงแล้วก็ปัญหาที่อาจจะไม่ได้ให้คนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการสะท้อนปัญหาและแก้ไขปัญหากันมากนักพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาดูแล้ววิธีการหาทางออกและแนวทางแก้ไขปัญหาควรจะเป็นในแง่มุมไหนอย่างไรมุมมองของอาจารย์ศิโรตม์สักครู่ค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะมาพูดคุยในเรื่องของแนวทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะอาจารย์ถ้าจะพูดถึงปัญหาที่เราพูดเมื่อสักครู่ซึ่งมันสาวย้อนลึกไปถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนกับการรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของปัญหาเพื่อนำมาสู่การแก้ปัญหา
สำคัญครับเพราะว่ามันทำให้เข้าใจว่าทำไมทำไมคนถึงมีความรู้สึกไม่พอใจความ
อือฮึ
สถานการณ์ในพื้นที่ครับผมว่า
อือฮึ
คือผมเอางี้กันครับผมมีงานวิจัยหนึ่งของมอเนี่ยนะครับถ้าคุณชนินันท์อ่านเนี่ยจะจะประหลาดใจมากเพราะว่าในในในงานวิจัยของมอซึ่งทำเมื่อปี
อือฮึ ค่ะ
ห้าห้าปีนี้เองเนี่ยครับพูดถึงพูดถึงเหตุการณ์สามจังหวัดภาคใต้ผมลองอ่านตัวอย่างให้ฟังนะครับราชอาณาจักรสยามใช้กำลังยึดครองราชอาณาจักรปัตตานีอย่างเบ็ดเสร็จในพศสองสามสองเก้า
ค่ะ
ใช้ข้าราชการสยามมาปกครองหัวเมืองของราชอาณาจักรปัตตานีการต่อสู้เพื่อต้องการปกป้องเผ่าพันธุ์เริ่มต้นขึ้นแต่บัดนั้น นี่ปีสองห้าห้าห้าครับงานวิจัยของมอยังพูดเรื่องพวกนี้อยู่เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญกับคนในพื้นที่จริงๆว่า
อือฮึ อือฮึ
เหตุการณ์เรื่องเรื่องความรุนแรงในอดีตมัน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 เป็นอัตลักษณ์แบบหนึ่งของเขาไงครับทีนี้ อัตลักษณ์นี้มันถูกตอกย้ำผ่านผ่านความรุนแรงซึ่งผมคิดว่าถ้าเราถ้าเราดูเหตุการณ์ความรุนแรงทั้งหมดมัน อย่างอย่างเป็นระบบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะพูดว่าทุก ยี่สิบ ปีเนี่ยรัฐไทยจะมีการใช้ความรุนแรงกับคนสามจังหวัดภาคใต้หนึ่งครั้งนะครับ ในช่วงใกล้ๆตัวพวกเราก็อย่างเช่นเหตุการณ์คือเซตากใบใช่ไหมปีสองห้าสามแปดก่อนหน้านั้นก็มีกรณี
อือฮึ
นาวิกโยธินนะครับทำคนมุสลิมตายไปประมาณแปดคนมีเด็ก
ค่ะ
ตายด้วยหนึ่งคนเด็กไม่ตายเด็กรอดมาได้แล้วเด็กก็เป็นคนก็มาเด็กเป็นคนมาให้ให้ปากคำเปิดโปงว่าคนที่ตายเนี่ยถูกนายวินทำให้เสียชีวิตที่นราธิวาสในปีสองห้าหนึ่งแปดแล้วก็มีการชุมนุมใหญ่ การชุมนุมนั้นก็จบลงด้วยการถูกสลายการชุมนุมเหมือนกันนะครับก่อนหน้านั้นก็มีเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่ากรณีดูดูทรงยอซึ่งก็มีการ
อืม อือฮึ
ที่รัฐเข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยชุมนุมเพื่อจะ ก่อเหตุการณ์อะไรบางอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นทุกยี่สิบปีเนี่ยมันมันถือว่าเร็วยี่สิบปีนี้มันคือ ถ้าจะหนึ่งในในรุ่นหนึ่งของคนแต่ละคนเนี่ยจะเจอความรุนแรงสามครั้งเป็นอย่างน้อยครับเพราะฉะนั้นความรุนแรงแบบนี้มันไปไปทำให้ประวัติศาสตร์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เคยเจ็บปวดในอดีตมัน
อืม
มันมีน้ำหนักมากขึ้นไงครับว่าเออสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับปู่ย่าตายายเมื่อตายายเราเมื่อร้อยปีเนี่ยมันไม่ไม่จบไปด้วยนะรุ่นเราก็เจอแบบเดียวกับรุ่นปู่ย่าตายายเรา
อืม
แล้วพอมันมีสำนึกแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกว่าแล้วใครคือคนที่ทำเรามาตั้งแต่บรรพบุรุษทำทำเรามาจนรุ่นพ่อทำมาจนรุ่นเราเนี่ยคือใคร เป้ามันก็มาอยู่ที่กรุงเทพทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วแล้วแนวทางการแก้ปัญหาของกรุงเทพก็คือถึงทุกวันนี้ก็ยังคือแม้ในด้านหนึ่งจะมี <coughs> ความพยายามให้ให้เรื่องการเมืองมันมีบทบาทหรือว่าใช้แนวทางสันติวิธีแต่ในด้านหนึ่งบทบาทของกองทัพก็มีมาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับหลังจากเหตุการณ์เกิดเซตาใบเป็นต้นมาเนี่ยมางบประมาณที่เราใช้เฉพาะงบประมาณด้านการพัฒนาในพื้นที่เนี่ยเกือบแสนแปดหมื่นล้านแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
งบประมาณกองทัพซึ่งไม่เปิดเผยอีกเท่าไหร่เราไม่ทราบในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าถ้างบเพื่อการพัฒนามันอยู่ที่แสนแปดหมื่นล้านเนี่ยงบประมาณด้านกองทัพด้านความมั่นคงมันต้องแพงกว่านี้แน่ๆใช่ไหมครับแม้กระทั่งในปัจจุบันกองกำลังต่างๆของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในพื้นที่ก็ระดับแสนกว่าอย่างเงี้ย ถามว่าคนระดับแสนกว่าอยู่ในพื้นที่มาสิบกว่าปีเนี่ย โดยไม่มีความเข้าใจเรื่องประวัติศาสตร์แบบนี้ไม่มีความเข้าใจเรื่องความแตกต่างทางอัตลักษณ์ความแตกต่างทางศาสนาวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยโอกาสจะเสียดสีกันแล้วไม่เกิดความขัดแย้งมันไม่มีเลยคำตอบคือมันมีแน่ๆครับ
อืม
กองทัพส่งทหารไปส่งทหารที่ส่งไปส่วนมากเป็นทหารเกณฑ์ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งคือคนอีสานซึ่งคือคนลูกหลานคนชั้นกลางในกรุงเทพคนเหล่านี้ไม่เข้าใจภาษาท้องถิ่นไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไปอยู่ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ก็มีมีความหวาดระแวงกันโดยพื้นฐานอยู่แล้วเหมือนกับพวกเราเวลาเราไปอยู่ในพื้นที่ซึ่งต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมสื่อสารกันไม่ได้เราก็มีความหวาดระแวงเพราะฉะนั้น คือแม้กระทั่งทหารอเมริกาทุกวันนี้เวลาจะไปปฏิบัติการในอิรักในอัฟกานิสถานเขายังถูกฝึกให้เรียนภาษาเหล่านั้นแต่ทหารไทยไม่ถูกฝึกเรื่องพวกนี้ครับ
อืม
เริ่มมีการพูดเรื่องพวกนี้มากขึ้นแต่ว่าการฝึกจริงๆจังๆก็ยังไม่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่เต็มที่
ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันโยงสองประเด็นที่อาจารย์พูดก็คือคนแก้ไขปัญหาคือกรุงเทพหรือว่ารัฐไทยหรือว่ารัฐบาลเองเนี่ยมีความเข้าใจถึงต้นเหตุของปัญหาพวกนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะก็ยังคงเห็นมีการใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นการดูแลสถานการณ์หรือว่าความปลอดภัยในพื้นที่
ครับ ครับ ผมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยกรุงเทพยังมองมองสามจังหวัดภาคใต้ด้วยสายตาของอาณานิคมอยู่ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังมองด้วยสายตาแบบนี้เนี่ยการแก้ปัญหามันจะไม่จบนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาไม่ใช่อาณานิคมของเราแล้วเขาคือคนที่เราบังคับให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นชาติไทยมาร้อยปีแล้วถ้าเราบังคับให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นชาติไทยได้เราต้องมองเขาด้วยสายตาของคนที่คิดว่าเขาเป็นคนร่วมชาติกับเราให้ได้จริงๆนั่นก็คือมองว่าไม่ว่าเขาจะมีศาสนาแตกต่างกับเรายังไงไม่ว่าเขาจะต้องการแบ่งแยกดินแดนยังไงก็ตามเขาก็คือคนคนในบ้านเดียวกันกับเราเราต้องปฏิบัติแบบกับเขาแบบเดียวกับที่เราปฏิบัติกับคนกรุงเทพแบบที่ปฏิบัติกับคนเชียงใหม่แบบที่ปฏิบัติกับคนอุดรธานีคนหนองคายต้องต้องคิดแบบนั้นให้ได้ครับคือคือเราเอาเขามาเป็นของเราแล้วแต่เวลาเรามองเขาเรายังมองว่าเขาไม่ใช่คนของเราอยู่ความขัดแย้งมันก็จะไม่จบ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เป็นรูปธรรมที่จะทำให้เกิดขึ้น อย่างที่อาจารย์ว่าได้ควรจะเป็น
ผมคิดว่าก็ต้องทำหลายๆเรื่องเรื่องการเมืองก็สำคัญใช่ไหมครับเรื่องของการให้คนมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ทำต่อไปตอนนี้ก็ถือว่ามีมากกว่าแต่ก่อนเยอะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของที่คนส่วนใหญ่เป็นคนมุสลิมก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้ก็อาจจะต้องโยงเรื่องการกระจายงบประมาณเรื่องการกระจายอำนาจในการจัดสรรทรัพยากรไปในพื้นที่มากขึ้นซึ่ง
ค่ะ
ในเรื่องของสามจังหวัดภาคใต้จะเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนเช่น คน คนไทยพุทธจำนวนมากพูดจริงๆคนไทยพุทธจำนวนมากที่อยู่ในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยก็คือคนที่ไม่อยู่ที่นั่นมาแต่เดิมแต่เป็นคนซึ่งถูก
ค่ะ
ชักชวนโดยรัฐบาลสมัยจอมพลปจอมพลสฤษดิ์ให้ให้ให้อพยพอยู่ที่นั่นบางคนเป็นบางคนเป็นคนจากภาคอีสานนะครับถูกชักชวนให้ไปอยู่ที่นั่นเพื่อแลกกับการได้ที่ที่ดินยี่สิบห้าไร่ห้าสิบไร่อย่างเงี้ยโดยที่แน่นอนว่านี่เป็นนโยบายทางการเมืองที่จะที่จะเพิ่มคนพุทธเข้าไปในพื้นที่ซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นคนมุสลิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยก็ ต้องเข้าใจว่า มันมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมากอย่างเช่นเรื่องของการการใช้พื้นที่ คือความเป็นคน คือคนพุทธ
อืม
มีวิถีชีวิตแบบหนึ่งซึ่งซึ่งผมคิดว่าคนมุสลิมจำนวนหนึ่งก็คงไม่ค่อยชอบเช่น เรื่องของการ อ ชอบวิถีชีวิตตอนกลางคืนมากเป็นพิเศษ
อ่า อ่าฮะ
นะครับอะไรแบบนี้มันทำให้คนในพื้นที่จำนวนมากเขาไม่สบายใจการจัดโซนนิ่งการให้การให้มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เพื่อเพื่อการบันเทิงเพื่อ พูดตรงๆคือเพื่อสถานการค้าประเวณีเพื่อเพื่อสถานที่คนพุทธจะดื่มเหล้าได้เต็มที่เนี่ยก็
ง่ายๆก็คือเหล้าสุรานารีพาชีบัตรมีหมด
ทำนองนั้นนะครับ มีหมดแล้วก็
อือฮะ
ก็ก็คนคนไทยพุทธชอบเรื่องพวกนี้ครับเราก็รู้อยู่แล้วแล้วเรื่องพวกนี้มันก็ทำให้คนในสามจังหวัดภาคใต้ที่เป็นคนมุสลิมซึ่งเขาเคร่งมากเนี่ยเขารู้สึกว่ามันคุกคามวิถีชีวิตเขาไงครับที่การอยู่ร่วมกันในกรณีแบบนี้ทำได้ไหมก็ทำได้คือก็ออกแบบพื้นที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พวกสุรานารีอะไรอบายมุขทั้งหลายก็อยู่ในพื้นที่จำกัดไปแล้วอยากจะทำยังไงก็เอาให้เต็มที่ไปแต่อย่าให้มันตั้ง
ค่ะ อืม
กระจายไปทั่วแล้วมันทำให้ <coughs> ทำให้คนที่เขามีความเคร่งทางศาสนามากกว่าเขาไม่สบายใจเพราะอย่าลืมว่าคนมุสลิมเนี่ยเขาเขาละหมาดวันละห้าครั้งนะครับเขา
ค่ะ
เขาปฏิญาณตัวเองพระเจ้าวันละห้าครั้ง
อือฮึ
ใช่ไหมครับความเป็นส่วนหนึ่งของของเขากับศาสนามันรุนมันมันเข้มข้นกว่าเรามาก
อือฮึ ค่ะ สั้นๆนิดนึงเลยนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดการให้อำนาจปกครองตนเองหรือว่าอะไรต่างๆให้คนในพื้นที่ได้มีสีเสียงหลายคนพูดถึงเขตปกครองพิเศษมันคือแบบนี้ไหมคะ
ครับ ก็คือเรื่องพวกนี้ครับแต่เขตปกครองพิเศษในบ้านเราจะถูกอธิบายด้วยมุมทางการเมืองจริงๆ
อือฮึ อือฮึ
ความหมายของเขตปกครองพิเศษคือนึกเขตปกครองที่ถูกออกแบบเพื่อเพื่อนึกถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยอย่างเช่นเรื่องที่มันทำให้สามจังหวัดภาคใต้กับกับเราขัดแย้งกันโดยไม่จำเป็นในสมัยพลเอกเปรมคือเรื่องของการ
ค่ะ
ห้ามคนคลุมผมอย่างเงี้ยกลายเป็นประเด็นให้คนขัดแย้งกันได้เกิดการชุมนุมขึ้นมาได้เรื่องอย่างเงี้ยไม่ควรจะเกิดแล้วเขตปกครองพิเศษเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อเพื่อตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ครับเรื่องซึ่งไม่เป็นเรื่องแต่มันกลายเป็นเรื่องขึ้นมาเรื่องทางวัฒนธรรมเรื่องทางสังคมเรื่องทางเศรษฐกิจเรื่องอะไรแบบนี้
อืม อืม ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ได้มุมมองที่น่าสนใจทั้งการสะท้อนปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ว่าต้องมองในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยไม่ใช่อาณานิคมอีกต่อไปหรือว่าอาจจะให้เขาได้มีบทบาทมากขึ้นในการแก้ปัญหาหรือว่าสะท้อนปัญหาในพื้นที่ออกมาอาจจะเป็นรูปแบบของการกระจายอำนาจในท้องถิ่นอย่างเขตปกครองพิเศษเป็นต้นนะคะเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ Sirote Klampaiboon ที่มาพูดคุยกับเราด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ
หมดเวลาของเสียงสะท้อนชายแดนใต้วันนี้แล้วนะคะอาจารย์ศิโรตม์ดิฉันชนิดนันและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ